เราเข้าเนื้อหาเรื่องของทีมชาติไทยกันก่อน อ่ามีการประกาศรายชื่อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ทีมชาติไทยชุด Kings Cup ชุดใหญ่ นี่ครับ ระบบเรายืนพื้นให้เป็น สี่ สอง สาม หนึ่งแล้วกัน
อืมอืม
เพราะว่ามาโน่ก็น่าจะเป็นโครงนี้แหละ เราจะได้วางตำแหน่งได้ถูกต้องด้วย
อืม
ก็พอวางออกมา อันนี้คือครบเลยที่ประกาศออกมา เป็นตำแหน่งก็ตามนี้พี่โย่งจะได้ดูง่ายๆ
อืมใช่ใช่
นะครับ ก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ย ปฏิวัติคำไหมนะครับจากแบงคอกยูไนเต็ด เนี่ยนะดูทีมงานใส่ใจไหมลงรายละเอียดนะครับฟอร์มอ้าวทีละคนเลย
มา
ฟอร์มเหมาะสม
ผ่าน
ก็ต้องผ่านดิ เพราะว่าตอนแรกอ่ะคนบอกว่าเฮ้ยถ้าศิวรักษ์กลับมา ปฏิวัติต้องหลุดหรือเปล่า ถูกปะล่ะเพราะว่ามี
อืม
มีชัดชัย หรือถ้าเกิดว่า
โอ้โหคือ
ปฏิวัติอยู่ศิวรักษ์อยู่ชัดชัยอยู่ก็เหมาะสมเพราะน่าจะเป็นอยู่ในโผของประตูหลักๆถ้าไม่นับกำพลซึ่งตอนนี้ฟอร์มกับราชบุรียังไม่ดี
อืม อืม
แต่กลายเป็นแหกโผมาคือลองเอาจิรวัฒน์วังทพันธ์ซึ่งที่ผ่านมาผมเคยบอกไปแล้วว่าจิรวัฒน์ถ้าจะเรียกอ่ะ เรียกมารอบนี้เนี่ยน้องก็ไม่ได้ลง มาปรับตัวทีมชาติ
ใช่
ฉะนั้นคุณควรจะเอาคนที่ มีโอกาสจะไปเล่นในบอลโลกรอบคัดเลือกหรือว่าเอเชียนคัพในอนาคตไอ้รอบก่อนหน้านี้ควรเรียกจิรวัฒน์อ่ะผ่านสำหรับปฏิวัติมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าหลุดไปแล้วมีตัวที่ไม่เหมาะสมเข้ามาจริงๆอันนี้ก็มีคำถามเพราะว่าฟอร์มของแบงคอกก็ดี
แต่พี่มองนะ
ครับ
โดยรวมอ่ะพี่ว่าเอ่อของบุรีรัมย์อ่ะไอ้แชมป์อ่ะ
ศิวรักษ์
พี่ว่าให้อยู่บุรีรัมย์ดีแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเดี๋ยวก็ต้องไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก
อืม
ด้วยอายุด้วยอะไรนะ แชมป์น่าจะไปมุ่งทางนั้นดีกว่าเพราะว่าไงทีมชาติอะกลับมาเล่นได้อยู่แล้ว
ใช่แต่แต่รอบนี้เนี่ยประเด็นเรื่องนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อจะเข้าใจกันผิดว่าเฮ้ยบุรีรัมย์ไม่ปล่อยไม่ใช่นะรอบนี้คือเป็นฟีฟ่าเดย์
อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับคือต้องปล่อยหมดมันว่างหมดแล้วอยู่ที่ว่า ทีมงานโค้ชจะเลือกหรือไม่เลือก
อืมอืม
เท่านั้นเองเพราะรายการ Kings Cup รอบนี้ใครก็อยากเล่นเพราะทีมมามันดี
อืม
อ่าทีมที่มามันดีเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วเป็นรายการสำคัญ อีกหนึ่งคนครับ อันนี้ก็เป็น ชัดชัย
อืม
นะครับซึ่งชัดชัยเนี่ยนี่ชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าในชุดนี้สามคนชัดชัยคือมือหนึ่ง
ใช่ใช่
นะครับเพราะคนคาดการณ์แล้วว่าเฮ้ยต้องมียืนพื้นคือมีชัดชัยหนึ่ง
อืม
มีศิวรักษ์สองแล้วเบียดกัน
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ปฏิวัติมาสามได้ อันนี้ก็เหมาะสม
เหมาะสม
อ่าเพราะว่าหายไปนานก็จริงแต่มีประสบการณ์ในทีมชาติ
ถูกต้อง
กับประจวบตอนท้ายซีซั่นก็ดี
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็มาอยู่กับ บี จี ตอนนี้อ่ะก็ก็เพิ่งจะชนะเกมแรกไปด้วยนะครับมาฐานดีใน
ใช่
เอ เอฟ ซี Champions League ไม่น่ามีคำถาม คนนี้ครับใครก็อยากให้ติดผมก็อยากให้ติดคือจิรวัฒน์วังทพันธ์ แต่มีคำถามนิดเดียวที่เราพูดกันเมื่อกี้แหละว่ามันน่าเสียดายว่าโอกาสของน้องจะมีไหมเพราะว่ารายการนี้พอมันมันเล่นอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เนี่ยมันก็เปลี่ยนได้ตามมาตรฐาน
อืม อืมอืมอืม
มันไม่ได้หมุนอะไรกันได้เยอะ โอเคแหละในมุมคืออยากเอามาลองเพื่อให้น้องมีกำลังใจ ในการเอากลับไปพัฒนาตัวเองในสโมสร แต่สิ่งสำคัญก็คือช่วงก่อนหน้านี้ผมกล้ายืนยันว่าเรียกได้เพราะน้องไม่ได้ฟอร์มดีแค่ตอนนี้
อืมอืมอืม
ฟอร์มดีมาก่อนแล้วถ้า
อืม
พูดถึงมาตรฐานทีมเนี่ย คือขอนแก่น เล่นเนี่ยยังไงก็ประตูไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกมองว่ามาแล้วจะจะขึ้นเป็นมือหนึ่งทีมชาติหรอกเพราะว่า ทีมใหญ่มันโอเคกว่าแต่สิ่งที่
อืม
จิรวัฒน์ทำให้เห็นคือการเซฟหลายครั้งที่ทำให้ขอนแก่นมีแต้มเหมาะสมในการมาแต่ช่วงเวลาน่าเสียดายเพราะมาแล้วแหมประตูนะพี่พี่โยงมีสามคนพี่โยงใช้เต็มที่ถ้ามีเกมสองนัดมันก็ไม่น่าใช้สามคนถูกไหม
ใช่ อืม ก็ไม่แน่นะ
อืม
เกมที่สองอะ
เกมที่สองมัน
ก็เราไม่รู้เกมแรกเป็นไงไง
พี่กำลังจะพูดถึงว่าถ้าถ้าไม่ได้เข้าชิงชิงที่สามอาจจะให้เขาลง
หรืออาจจะเข้าชิงถ้าไม่กดดันมากอาจจะเขาเขาเล่นลงมาสักเปลี่ยนลงก็ได้ถูกปะล่ะ
อ่าแต่รอบนี้นะถ้าเอาแบบตามหลักอยากจะลองใช้ว่าใครผ่านจริงเนี่ยรอบนี้อยากให้วัดกับปฏิวัติคำใหม่สักรอบหนึ่งเพราะฟีฟ่าเดย์รอบที่แล้วเนี่ย
อืม สักสักสักนัดหนึ่งใช่ไหม
สักนัดหนึ่งคือให้เขาแก้มือหน่อยเพราะตอนนั้นเนี่ยโอ้โห
อืม
สงสารไหม คือจะไปด่าอะไรกันนักหนาไม่รู้
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คือรู้แหละว่ามันพลาดนะครับก็ก็พูดแค่ว่าพลาดแต่ขนาดว่าเฮ้ยอย่ามาติดทีมชาตินะ คนเรามันพลาดกันได้
โอ้โห
แล้วพอไปเห็นฟอร์มในลีกบอลเท้าของปฏิวัติก็กลับมาแต่ต้องแก้มือในทีมชาตินะเพราะว่ามันคนละเวทีกันความกดดันมันก็มี
ใช่ใช่ใช่
อ่ะประตู ผ่านหมด
ผ่านหมด
ผ่านหมดนะครับไม่มีประเด็น ก็ยินดีด้วยนะครับกับแฟนๆของขอนแก่นยู ปั้นนักเตะจนติดทีมชาติซึ่งประตูจากพวกทีมระดับที่ไม่ใช่บิ๊กเนมเนี่ยต้องถือว่าประตูเขามาตรฐานดีจริงนะ
เขามาจากนู่นเลยนะ ลากเง่าเลยนะ
ใช่
เล่นตั้งแต่ทีสี่อ่ะ
แล้วเขาก็ก็เข้าทีมแต่ม ห้ามั้ง
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ส่วนคนนี้นะครับเป็นอ๋อโทษโทษนี้โค้ชโทษโทษพอดีภาพมันเปลี่ยนขึ้นมาพอดี
อืม
มาโน่โพกิ้ง ก็เป็นโค้ช ของการท่าเอ้ยโทษโทษของทีมชาติไทยอยู่ในขณะนี้
อืม กูผมผมไม่รู้เรื่องนะครับ
ไม่ใช่โทษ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 
ในเรื่องนี้ยอมผมไม่เกี่ยว
เคยปากเฉยพูดไปเออ
เออ
อ้าวกองหลังดีกว่า กองหลังเซนเตอร์พี่มีสี่คนก็จับคู่สองสองพอดี
อืม
ตามตำแหน่ง
สองสองสี่โอเค
ใช่สองสาม
หก
สองสี่
คูณเอง <laughs> โอเคโอเค
อ่าอ่าโอเคหัวไวหัวไวอ่ะไล่มาเลยครับเอาตั้งแต่ตั้งแต่พรรษาเลย พรรษาเหมวิบูลย์ ถ้าพูดถึงตำแหน่งของพรรษา
โอ้ ช่วงนี้ผ่านแน่นอน
เหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
เข้าพรรษาอยู่ตอนนี้ <laughs> มาแน่เจ
เอ อ
มาแน่
ผมผมว่าเซนเตอร์ เอาจริงๆถ้ามีตัวประกวด เพิ่มเติมพรรษาอาจจะหลุดแต่บังเอิญบังเอิญคืออะไรไหมมาเนลทอมเบียก็ไม่ติดชุดนี้เนื่องจากว่าหลุดเป็นสำรอง
อืม
ให้กับสุพรรณทองสงพรรษาเองก็หลุดเป็นสำรองมาสักพักแล้วนะ
ใช่
แต่ว่าต้องอยู่เพราะว่าเซนเตอร์บ้านเรามันขาดแคลนแสดงเห็นชัดเจนแต่ถามว่ามีตัวตัวอื่นไหม
สุพรรณทองสงไง
ก็เขาไม่มองไง เอาจริงๆตอนนี้มันก็ควรจะได้นะ
เขาก็ไม่มองเลยเขาก็ไปดูอยู่ไม่ใช่เหรอ
เขาไปดูแต่ว่าทำไมเขาไม่เรียกอะผมไม่เข้าใจก็ ฟอร์มตอนนี้ฮะ ทันทัน
ทัน
เอ้ยสุพรรณไม่ทันตอนมาโน่ออกสุพรรณมายุคโค้ชแบนมายุคโค้ชแบนแต่เอาจริงๆด้วยฟอร์มหน้าขนาดนี้กับประสบการณ์ของสุพรรณที่เคยติดทีมชาติมาก่อนเนี่ย
ได้อยู่
ใช่ผมคิดว่าตำแหน่งพรรษาขออนุญาตนะโยกนะคือน้องโอเคอยู่แล้วนะครับขออนุญาตโยกนี้นะโยกนี้ไม่เป็นไร
อืม อืมอืม
อ่า ก็ จริงๆมันควรจะต้องมีตัวอื่นมาแต่ถ้าเกิดรอบสุดท้าย เอาความเก๋าเกมของพรรษาโอเคแต่ประเด็นสำคัญน่าสนใจคือพรรษาก็ห่างเกมไปนานนะ
คือมันอย่างนี้สามคนเนี่ยนะพรรษา เอ่อสุพรรณแล้วก็ธนบูรณ์
อืม
ร่วมไปเลยสามคนน่ะ
อ่า เออ
ถูกไหม
ถ้าตำแหน่งพูดถึงนะ
ใช่ถ้า
จะวนๆอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเกิดไปมองก็เอาสามเกมเนี่ย
อ่าพร้อมจะเบียดใคร
เอาสามเกมนี่แหละ
อืม
ที่เล่นไทยลีกเนี่ยไปวัดดูแล้วใคร
อ่า
เอาแค่สองเกมก็ได้
ถ้าวัดดูพรรษาเนี่ยจะหลุดเป็นสำรองมีโอกาสลงมาบ้าง
อืมสองเกมก็ได้อะ
นะครับถ้าถ้าวัดความต่อเนื่องธนบูรณ์ต่อเนื่องมานะหลังจากหายบาดเจ็บดีขึ้นเรื่อยๆตอนแรกโดนวิจารณ์เหมือนกันว่าหมดแล้วธนบูรณ์หมดแล้วพอกลับมาเฮ้ยเริ่มเป็นตัวออกบอลมีความมั่นใจขึ้นจริงๆตัวนี้น่าจะมี
ใช่ อืม
น่าจะมีธนบูรณ์มาเพราะว่าคนออกบอลดีๆด้วยเท้าถ้านับเนี่ยตอนนี้มีกฤษดากาแมนซึ่งไม่ใช่หลังธรรมชาติถ้าธนบูรณ์มาหน้าลองตรงนี้ถูกไหมหน้าลองให้เป็นอะไร
อืมแต่จริงๆแล้ว ก็ยังงงว่ากฤษดาก็มาพี่พี่เข้าใจนะว่ามันมันมันตัดยาก
เข้าใจ
แต่ว่าประเด็นคือต่อไปเนี่ย เราไปเล่นกับทีมที่มันตัวใหญ่ตัว
ครับ
ถูกไหม
อืม
ฉะนั้นถ้าจะเอากฤษดาเล่นก็เล่นกลางไปเลย
ใช่จริงๆมาโน่ลองมาแล้วรอบที่แล้วแต่ไปลองตอนที่ผลการแข่งขันมันมันกำลังจะไปได้แล้วไง
อืม
ซึ่งรอบนี้ถ้าเป็นยุคมาโน่อ่ะเขาใช้จนจนสิ้นสุดของเขาแหละพูดตามตรงแต่ยุคอิชิก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอิชิเป็นยังไง
อืม เพราะว่าเพราะตอนนี้เซ็นเตอร์ตัวใหญ่บ้านเราขึ้นมาดีหลายคนนะ
นะครับ ก็นั่นแหละแต่ที่ผ่านมาพี่ต้องเข้าใจว่าเขาก็ไม่ค่อยเรียกมาลองไงเขาก็เรียกแต่ตัวเดิมๆนั้นมา
เพราะไอ้ที่ผ่านมามันยังไม่ค่อยมาไงถูกไหมเจใช่ไหม
ใช่มันมาตอนช่วงที่เช่น อาจจะไอ้ปลั๊กปวีเนี่ยหลุดสำรองแล้วก็เพิ่งกลับมาดีใช่ไหม
โอ้ไอ้บัค บัคปวีนี่น่าน่าจะแบบ
แต่แต่ว่าต้องสักพักหนึ่ง
คือ คือถ้าเทียบเกรดกับพวกเนี้ยน่าจะลำบากใช่ไหมใช่ใช่
ยังยังอ่าเอ่อสุพรรณก็มาดีตรงนี้แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ซึ่งจริงควรจะมีโอกาสสอดแทรกมานะครับขาดใครอีกอ่ะอันนี้แทนตำแหน่งของพรรษานะถ้าพูดถึงตามหลัก
อืม อืม
เอ่อ โอ้โหจริงๆมันถ้าจะเอาไม่ไม่กี่คนที่ลงแต่ต่อเนื่องอ่ะอีกคนคนโจนาธานเป็นตัวหลักอยู่ช่วงหนึ่งแต่โจนาธานดันเจ็บแล้วเพิ่งเพิ่งจะกลับมาลงสำรองในเกมล่าสุดอาจจะนั้นมันก็หายหมดละเกลี้ยง
อืม อืม
ทั้งตำแหน่งพรรษา มาได้เนื่องจากว่ามันมันก็ไม่รู้ว่าตัวเสียบที่เหมาะสมจะเป็นใครซึ่งผมคิดตำแหน่งเดียวเหมือนพี่คือผมคิดสุพรรณ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
ทองสงคนเดียวที่จะเสียบได้ตอนนี้ แต่โค้ชเขาคงเลือกที่ไม่ต้องปรับเวลามันน้อยเอาคนที่ไว้ใจมาก่อนมายืน
อ่าถูกต้องถูกต้อง เอาคนมีประสบการณ์
ประสบการณ์ด้วยนะครับซึ่งพรรษาต่อเนื่องถึงระดับชิงแชมป์เอเชียได้มาที่เอเลียส
อืมอืม
เอเลียสก็ผ่านในวัยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ให้ความสำคัญแต่เอเลียสคืออ่ะช่วงหลังต้องยอมรับว่าเขาก็เล่นกับท่าเรือก่อนจะย้ายไปเล่นอินโดก็ดีจริงๆ
อืมอืมใช่ใช่
ไปบาหลีก็ยังยังเล่นตัวจริงทำประตูได้
เห็นด้วยไอเลียสเพราะว่ามันต้องเป็นกองหลังสไตล์ที่เราไม่ต้องมีคือหนักดัดหนัก
นะครับ
นะลูกกลางอากาศลูกปะทะ
อ่า อ่าแต่บอลแต่บอลเท้าก็ต้องหาตัวอื่นมาช่วยเสริม
มันต้องมีไว้คนหนึ่ง อ่าถูกต้องใช่ใช่
นะครับ อ่าผ่านเฉลิมศักดิ์ก็จะเป็นตัวชนในสไตล์ คล้ายๆกับทางเอเลียส
อืมอืมอืม
อ่าแต่เป็นผู้เล่นฉบับไทยแท้อ่าเป็ดเองก็ลงเป็นตัวหลักให้กับการท่าเรือแล้วต่อเนื่องจากโปลิสเทโร
อ่า ใช่ใช่ใช่
ช่วงหลังถ้าพูดถึงผลงานในสโมสรคือเขาก็ต้องได้โอกาส
โอเค
ส่วนจะพิสูจน์ตัวเองได้ไหมล่าสุดในเกมกับฮ่องกงจับคู่กับ เอเลียสก็ทำได้ดีเอ้ยหรือว่าไต้หวันผมจำไม่ได้นะครับขออภัยเกมอุ่นอุ่นเครื่องล่าสุดนี่แหละความต่อเนื่องนี้ก็ก็เหมาะสมแต่ใช้งานกันยังไงก็ว่ากันไปแต่กฤษดากาแมนอันนี้เราไม่ต้องสาธยายกันมากคำถามเดียวที่พี่โย่งตั้งเหมือนผมเหมือนกัน
อืมอืม
คืออยากเห็นว่าถ้ากฤษดาไปเล่นตรงกลาง
อืม
นะครับซึ่งสโมสรตอนนี้ก็ก็ใช้เป็นกลาง
เป็นกลางใช่ใช่ใช่
กับชลบุรีนะครับอาจจะถอยลงมาเซตบอลนั้นเป็นเรื่องแท็กติกไป
ถูกต้อง
แต่ถ้าเข้าไปตรงกลางเนี่ย มันจะไปกินพื้นที่ใครแล้วความเหมาะสมในการกินพื้นที่
อืมอืม
มันเหมาะไหมล่ะ อ่ะพี่คิดว่าถ้าไปเบียดตรงกลาง สู้ได้ไหมอ่ะพูดแบบเคยใช้งานกันอ่ะ
ได้
อ่ะเห็นไหมล่ะ เขาก็เลยคิดว่าอย่างน้อยคือเอาลงมาข้างล่างเพื่อ
ได้แล้ว
ยืดหยุ่น
แล้วก็ต่อไปเป็นตัวหลักอยู่แล้ว
ถูก
ถูกป่ะล่ะด้วยอายุด้วยการอ่านเกมด้วยอะไรคือมัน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 เก่งตั้งแต่
ถูก ใช่
เด็กอ่ะ
อืม อ่ะผ่านนะครับกองหลังตรงนี้ก็
อืมอืม
อาจจะมีคำถามตำแหน่งเดียวแต่ไม่ได้มีประเด็นติดได้แต่เพียงแค่ว่าเสียดายแทนคนที่ควรจะมีโอกาสในรอบนี้เพราะรอบต่อไปเนี่ยมันเป็นรอบที่กดดันแล้วฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยคุณจะไปลองใช้ตัวอะไรใหม่ๆเนี่ยผมว่าต้องเข้าใจโค้ชแล้ว
ใช่ใช่ อืม
คือเขาต้องเลือกคนที่มีประสบการณ์ที่พี่โย่งบอกแล้วเอามาปรุงให้มันเข้าที่เข้าทางคนที่เคยเล่นด้วยกัน ไปดูแบ็กซ้ายครับ มาสองตำแหน่งซึ่งค่อนข้างชัดว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ย อุ้มก็ต้องเล่นแบ็กซ้ายแน่นอน
อืมอืมถูกต้อง
จากการประกบตรงนี้ธีรทรไม่มีคำถามแค่ชัดเจนแค่ว่าตำแหน่งไหนซึ่งผมคิดว่าคงเป็นแบ็กซ้ายแล้วคงจะต่อยอดจนถึงถึงยุคใหม่ๆขออนุญาตแล้วกันเดี๋ยวเอ่ยชื่อมากเดี๋ยวก็แบบเป็นประเด็นอีกนะครับ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมล่ะโค้ช
อืม
โค้ช
อืม
มาป่ะ
อืมจริงๆก็พูดแค่ธีรทรก็จบแล้ว
อ่า เออใช่ใช่ใช่
<laughs> มึงก็เลื่อยไปพอเลื่อยเสร็จก็มามองหน้ากูตลอด
อ้าวตัวสำรองนะครับก็เป็นธีรพัฒน์โนชยาร่างกายดีขึ้นรอบที่แล้วเนี่ยไม่ควรเรียกมาเพราะร่างกายยังไม่ฟิตพอมาเล่นไม่ดีโดนด่าอีกนะครับรอบนี้โอเค
ดี คือในลีกตอนนี้ดีเลย
ดีแล้วนะครับดีแล้วทางซ้ายซึ่งตัวอื่นเนี่ยคือ
ใช่ คนละเกมแล้วกับอุ้มอ่ะ
เออ
จะได้ อ่าเขาเรียกว่างานไม่หนักมากทั้งคู่
แล้วก็ดูจังหวะด้วยว่าถ้าเปลี่ยนรูปแบบสไตล์แต่ละคนเป็นยังไงนะครับแบ็คขวาโอ้นี่น่ายินดีมากและอันนี้ต้องคนละเกมของจริง
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง อ่าถูกต้อง
เพราะว่านิโคลัสมิเคลสันกับนิติพงศ์อ่ะเอานิโคลัสมิเคลสันก่อน มิเคลสันนี่คือไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วเพราะพี่พี่ก็ใช้ทันเนี่ยตอน ยู ยี่สิบสาม
อืม
ใช่ไหม ใช้ใช้อยู่เนี่ย
ใช่ก็เป็นคนแรกอย่างที่ใช้มัน <laughs> เข้าใจไหม
แหม ทำเอาแล้ว
เออนะไม่เข้าใจเลยเจเนี่ยเจไม่เข้าใจพี่เลย <laughs> เอาต่อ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 
อ่ะ อันนี้เหมาะสมไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากมายผ่านมีตัวหลักยาวๆแล้วนะครับคนที่จะกลับมาในตำแหน่งแบ็คขวาการแข่งขันสูงขึ้นทิสตองโดกลับมาเรียกฟอร์มต้องอีกเยอะ
อ่า ถูกต้อง อืม
นะครับแบ็คขวาตัวอื่นโอ้โหตอนนี้อ่ะสุพรก็ดีขึ้นมาคำถามคือคนบอกว่าทำไมสุพรไม่ติดอ่ะคุณดูนิติพงษ์เสลานนท์
อ่า ถูกต้องนี่ผมดี
เออ
เอาถ้าพูดถึงฝีมือตอนนี้นะ ถ้าพูดถึงนะสุพรเล่นตอนนี้กับนิติพงษ์พอกันแต่ถ้าระดับเกมทีมชาติด้วยรูปร่างอะไรต่างๆเนี่ยนิติพงษ์อันนี้กว่า
ใช่
เข้าใจไหม
แล้วความต่อเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วถ้าเรียกมา
แต่อีก ต่อไปเนี้ยอีกต่อไปก่อนจะถึงฟุตบอลโลกเนี่ย เนี่ยนิติพงศ์กับสุพรต้องไอ้นี่ให้ดี
และคิดดู สุพรมาเด่นอย่างนี้แล้วเดบดินเจ็บ
ใช่
แล้วเดบดินหายมากลับมาโอ้โหขนาดที่ตองโดตอนนี้จะกลับมาเนี่ยผมบอกตรงยังลำบากเหมือนกัน
อืมมันเลยเนี่ย จริงๆอ่ะอย่างเงี้ยบุรีรัมย์จะโชคดีนะที่มีแบ็คขวาดีๆทั้งสองคน
ใช่
ถูกไหมเออ
ใช่ นะครับก็ตรงนี้เสียดายที่ สุพรไม่ได้เข้ามาแต่ก็ต้องเข้าใจว่าสองตัวนี้
อืม
<laughs> มันก็ดีจริง
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ ไปที่กองกลางครับ กองกลางสี่คนไล่มาเลยทิติพันธ์ ในสโมสรกับ บี ยู ก็ถือว่ายอดเยี่ยม นะครับคือเขาดีกับสโมสรแล้วคือโค้ชแบนใช้วิธีการมันไม่ได้เหมือนกับที่มาโน่ใช้ในทีมชาติมันก็เลยทำให้นิวมักถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าพอมาทีมชาติไม่ไม่ค่อยเปล่งปลั่งเท่าไหร่แต่ตรงนี้ผมว่ายังไงก็ต้องอยู่นะครับและอยากเห็นว่า
ใช่ อืม อืม
เออถ้าสมมติอ่ะต้องมันต้องเปลี่ยนมือเปลี่ยนอะไรเงี้ยวิธีการมันจะเปลี่ยนไหมนิวจะเล่นในรูปแบบไหนปกเก้าปกเก้า
เอาอีกแล้ว
ปกเก้าฟอร์มฟอร์มดีในช่วงนี้แล้วควรมานะครับแล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาก็มี
อ่า ดีบวกเก้าอ่ะเกมลีกอะชัดเจนเลย
ปกเก้ากับธีติพันธ์ต่างกันยังไงในมุมคนใช้งานถ้าเป็นโค้ชที่มองเห็น
ชื่อก็ต่างกันแล้ว
ไม่ได้เลยเลย
<laughs> ไม่ใช่กดไลค์เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ละ
เออ กดไลค์มาเยอะหน่อยครับ สี่สี่เก้ากดไลค์มาเยอะ
คือ คือปกเก้าเนี่ยนะเวลาเป็นเกมลุกอาจจะน่ากลัวทิติพันธ์ นะเพราะว่าการจ่ายบอลการยิงประตูเนี่ย มันชัดเจนปกเกล้านะเพราะมันอยู่พี่แต่สวนกุหลาบแล้ว
เราก็นึกไปเรื่อยๆนะผมก็โยนให้พอดีนะ
ไม่ไอ้ปกเกล้านี่มันอยู่กับพี่แต่สวนกุหลาบเลยนะ
เขาก็ แต่เขาเรียนเขาไม่มีพี่เขาก็อยู่ได้
ตอนนั้นถ้าไม่มีกูอยู่ไม่ได้ เนี่ยปกเกล้าเนี่ยคือบ้านเหมือนแต่อยู่สวนกุหลาบเลย
อ๋อสมัยเออตอนนี้ตอนนั้นแต่ก่อนพี่ไปเป็นโค้ชสวนกุหลาบป่ะเพราะเป็นศิษย์เก่า
มาสิเก่าเป็นอยู่แป๊บนึงนั่นแหละไอ้ปกเกล้าเนี่ยแต่ทิติพันธ์เนี่ยคือ
อ่า
ลูกขยันแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ดุดัน
มันดีคนละอย่างนะ
อ่าดีคนละอย่าง
คือถ้าเกมรับนิวตัดอะไรมันดูดันกว่า
ใช่ใช่แต่ปกเกล้านี่คือคือเกิดเน้นไปลุกไปลุกหน่อยนะ
อ๋อ เออ เออ
จังหวะยิงบอลจังหวะจ่ายบอลจังหวะพุ่งอะไรเนี่ย มันเป็นธรรมชาตินะของไอ้ปกอ่ะเข้าใจไหม
อืมอืม อ่าฉะนั้นนี้คู่นี้เหมาะสมด้วยฟอร์มในสโมสรและวิธีการที่ต่างกัน
โอ้
นะครับ
เฮ้ยเห็นตรงกลางแล้วได้ครับอะไรนะได้เหมาะสมกับท่านเลยอ่ะ
อ่าได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับเจ้านายอ้าววีระเทพป้อมพันธ์
เออนั่นแหละ โอเคเลย
ถ้าไม่นับฟอร์มโดยรวมของทีมนะครับซึ่งผลการแข่งขันไม่ได้เนี่ยบางทีจะแหม
อืม
เอาจริงนะผมไปอ่านเนี่ย คนก็ไปบอกก็ลงกับน้องว่า นัดแรกเล่นบอกไม่มีใจแล้วจะย้าย
เอา
บอกใจไม่อยู่เฮ้ยผมจะบอกให้นะว่า
อืม
เอาจริงผลการแข่งขันโดยรวมอ่ะมันต้องรับผิดชอบร่วมกัน คือวีระเทพอ่ะเขาก็เล่นของเขาในสไตล์นี้แหละอย่าไปบอกว่าชงเฉยอะไรมันก็ต้องมีตามจังหวะฟุตบอลนะครับแต่ถามว่าถ้าจะบอกว่าเขาอยากย้ายไหมผมกล้าพูดเลย
อืม ถูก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 
นะครับว่าเขาอยากย้าย
อืม
และต้องไปถามสโมสรว่าเขาชัดเจนหรือยังว่าเขาบอกไว้หรือเปล่าว่าเขาจะไม่ต่อสัญญา
อืม
ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ต่อสัญญาน่ะหน้าที่ของสโมสรคือเมืองทองต้องขายเอง
อืมอืม
ซึ่งตอนนี้เวลามันล่วงเลยเข้ามาใกล้แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาคุณตั้งราคาไว้สูงเกินไป นะกับการซื้อขายที่มันควรจะเป็นในประเทศไทย
อืมอืม
วันนี้ผมบอกเลยว่าการเจรจาเดียวคือ ความกระหายของเมืองทองที่แสดงให้เห็นว่าถ้าวีระเทพอยู่ต่อแล้วทีมมันจะประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่ใช่
เพราะนักเตะเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเงินอย่างเดียว
เขาต้องการประสบความสำเร็จ
ย้ายปุ๊บมันต้องประสบความสำเร็จ
<coughs> ถูกต้อง
ซึ่งตอนนี้ให้ซื้อในราคาแพงผมถึงบอกว่าดีลนี้มันไม่จบตั้งแต่แรกแล้ว
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
คือข่าวมันมีมูลว่าอยากได้กันแต่มันไม่มีทางจริงเพราะราคามันสูงประเด็นมันคือจบเลกแรก นะครับ เดี๋ยววีระเทพก็จะเหลือสัญญาน้อยลง
อืม
อ่าก็มีทางเดียวคือจะขายได้ไหมในช่วงเลกแรกเพราะถ้าไม่ขายเสียฟรีใช่ไหมถ้าตอนเสียฟรี
อืม
วีระเทพจะมีค่าเซ็นสัญญา
อืม
จะมีเงินเดือนที่มากขึ้นถึงตรงนั้นเนี่ยเขาอดทนรอไปได้แต่เมืองทองรอได้ไหมล่ะกับการที่ต้องปั้นนักเตะมาแล้วสุดท้ายคุณจะไม่เหลืออะไรเลยกรณีเดียวกับเอ็มบัปเป้ไง
อืม
ของเปเช
อืม ใช่ใช่ใช่
นะครับอ่าก็ว่ากันไปส่วนเรื่องฟอร์ม อันนี้ตอบโจทย์แท็กติกของ มาโน่เลยเพราะคือนักเตะคู่บุญของมาโน่จะมีสองคนคือกฤษดาและวีระเทพนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นอีกหนึ่งคนสารัต
โอเคนะ
อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรกันเยอะแยะเพราะว่าเป็นขาประจำอยู่แล้ว
ถูกต้อง มีมาตรฐาน
อ่าผ่านนะครับแค่นั้นเองข้างบนตัวรุก ชนาทิพย์ อ่าเมื่อกลับมามีเกมมากขึ้น
อืม
ก็คงไม่ต้องตั้งประเด็นกันแล้วว่าเพราะอยู่เจลีกใช่ไหมถึงต้องมีเกม
ถูกต้อง ชนาธิปไม่ต้องตั้งประเด็น
อ่าถึงต้องมีอ่าคราวนี้กลับมาเพิ่งยิงประตูอีกนะครับเหลืออย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม
ถูกต้อง
เจ็บ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ารู้สึกว่าจะพักหรือเปล่าเดี๋ยวผม
นัดล่าสุดนี่เหรอที่ที่
เพิ่งเจ็บเลย
เออใช่
กี้เลยพี่เมื่อกี้เลย
เพิ่งเจ็บเลย เดี๋ยวผมดูซิ
อ๋อเมื่อกี้ตอนมาใช่ฟังอยู่
อุ๊ย ตายแล้วน่าจะหนักครับที่เดิมครับผมเจ็บอยู่แล้ว ชนาธิปตอบมา
เหรอ
เออผม
ช ชนาธิปหรือเจวรปัฐ
ว่าผมพิมพ์เองผมตั้งไลน์ปลอมขึ้นมาพอใจยัง
เออตกใจหมดเลย
ผมตั้งไลน์ปลอมคุยกับตัวเอง
นึกว่าเจ นึกว่าเจวรปัฐตอบ
อ่าบอกไปแล้วหายไวแล้วน้อง อ่ะโอ้โห ชัดเจนถอน ถ้าอย่างนี้ต้องถอน
เหรอ
อ่ะก็นี่
แสแสดงว่าเมื่อคืนหนักดิวันนี้ต้องถอน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะโอเคต่อต่อต่อ
โอ้ยตายเลย
ไอตอนทอล์กโชว์เนี่ยน้องมันพูดพี่ยังไม่รู้สึกเลยที่บอกว่าผมต้องซ้อมกันหนักทำไมวะในเมื่อพี่กินเหล้าแล้วพี่ประสบความสำเร็จมากกว่าน้องๆเนี่ยนะครับอ่ะ
อ๋อเกมล่าสุดเลยดิใช่ไหมเพราะว่าเกมวันนี้เจออุทัยอ่ะพี่เห็นนะโอ้โหแต่ละดอกนะ
ก็ เดี๋ยวล่าสุดเลยที่ ใช่
คือแต่ละดอกไม่ไม่คือไม่ไม่เล่นเกเรนะเล่นหนักวันนี้เล่นหนัก
หนักหนัก มันหนักแล้วคราวนี้ฝนมันตกมันก็มันสองแรงบวกแต่จังหวะตัดของวัฒนาเนี่ยโดนบอลก่อนนะเดี๋ยวคนอย่าไปดราม่าวัฒนาเข้าแดงโดนบอลก่อนแล้วมันเป็น
ใช่ไหมเออ อืม อ่าหมายถึงว่าจังหวะมันลื่นอ่ะสนามอ่ะ
follow through ไป แต่คราวนี้จังหวะมันมันเป็นจังหวะที่เข้าเสร็จปุ๊บล็อกเข้าขาพอดี ล็อกขาคู่ล็อกเข้าแล้วข้อเท้าเจบิด
โอ้โห
นั่นแหละ ผมมาคิดว่าไม่หนักตอนแรกเพราะเขาแต่เขาไปโค้งน้ำแข็งไว้ก่อนแต่เท่าที่ยืนแล้วเห็นอ่านปากตอนที่เขาไปถามอ่ะเจพยักหน้าได้บอกประมาณว่าก็ก็หนักอยู่นะครับซึ่งชนาธิปเจ็บตรงนี้อยู่แล้ว
เออ โอ้โหแล้วแล้วแล้วไอ้เอฟซีแชมเปี้ยนลีกนัดแรกมันจะใกล้เล่นแล้วด้วยนะ
ก็นั่นน่ะดิ
ใช่ไหม
คือตอนนี้ถ้าเลือกตรงนั้นเอาตรงนั้นก่อน
อ่าเข้าใจเข้าใจ
นะครับเพราะว่าถ้าจะฝืนตรงนี้ไม่คุ้ม
อ่า
ผมว่าต้องหาตัวแทนแน่นอน
เอาไอ้ยิมตอนนี้เกิดแล้ว
นะตำแหน่งนี้เดี๋ยวค่อยมาตามกัน อ่าคราวนี้เป็นตำแหน่งของยิมวรชิต
ผ่าน
มันผ่านอยู่แล้วอยู่ที่ว่าโค้ชจะใช้งานยังไงแล้วก็ความเฉิดฉายของยิมอ่ะ
ใช่
ในสโมสรเห็นแล้วแต่พอมาเล่นในทีมชาติอ่ะ
อืม
คือเขาก็แน่นอนตำแหน่งเบอร์หนึ่งเป็นเจไงพอชนะอ่าพอวรชิตลงมามันไม่มีเวลาให้เขาได้โชว์มากพอรอบนี้เต็มๆเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับอย่าจับใครไปเล่นแล้วกัน
เออใช่
ถ้าจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ต้องกล้าใช้เขาแบบนี้เพราะข้างบนมีธีรศิลป์เขาเล่นคู่กันได้
อืม
นะครับ ไม่มีปัญหาฟอร์มตรงนี้ ลูกทีมเก่านี่ปั้นมาเนี่ย อ่ะเอาหน่อยซีเกมไง
อ้าวก็
เรียกไปตอนที่แชมป์ที่มาเลเซียนี่เรียกตอนนั้นอายุยังไม่ถึงเกณฑ์
เรียกก่อนเลย
เออ
ตั้งแต่ดูบงดูไบก็เรียกมัน
ก็เรียกตอนที่นั้นตอนอายุยังไม่
ถูกต้อง
แบกเล่นแบกอายุเลย
เห็นเลยเห็นตั้งแต่ตอนเหม่อลอยแล้วมันเก่งแน่คนเนี้ย
เขาอุตส่าห์ไปซ้อมกับฮอนดะใช่ไหม
<laughs> เออ
อ่ะ
ใช่ใช่
เห็นตอนเหม่อลอยแล้วชอบอะไรว่าเวลามันจะจ่ายบอลนี่แบบอื้อหือ แม่งไม่ใช่
ขวามองซ้ายแต่ซ้ายมองขวา
คิวไม่ใช่ killer pass นะ killer pass
นี่โอ้โหสุดยอดจริง
รู้ไหมว่ากูชมมึงเนี่ย <laughs> จริงไหม
น้องไม่ดูหรอกแหม
อ่าโอเค
อ่า
มองหน้ากวนตีนด้วยนั่นแหละเดี๋ยวก็โดนเลยเนี่ย
อุ้ย เอ้าทำไมพูดอย่างนั้นเล่า
ได้ดูมองหน้าพี่ดิเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่
มึงเคยเคารพไหม <laughs> โอเคโอเค
เออเออภาพหน้าตรงอย่างนั้นก็ไม่เคารพคนดูทั้งหมดแล้วเออ
อ่าได้ได้ได้
อ่าตำแหน่งนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายมีสุประโชคสารชาติกับบดินทร์ผาลา
โอ้โหคือ คือมันผ่านนะเข้าใจป่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยไอไอตัวที่เรียกมาในลีกนะมันโชว์ฟอร์มดีกันหมดเลยนะ
ใช่บดินทร์นี่ก็
โอ้โหก็ดูวันนี้ดิ
อยู่แล้ว อ่าเล่นหนึ่งต่อหนึ่งสบาย
อือหือ
นะครับช่วงแรกอาจจะมีประเด็นเรื่องหนึ่งคือมาโน่ใช้แล้วเนี่ย
อ่าอ่า
อาจจะมีขัดอยู่บ้างในบางแท็กติกแต่ว่าณตรงเนี้ยเหมือนกับมันเริ่มมีความลงตัวแล้ว
อ่าอ่า
นะครับแล้วบดินทร์ก็จับจังหวะของตัวเองในทีมชาติได้แล้วความต่อเนื่องในสโมสรก็มีสุประโชคสารชาติโอ้โห
ใช่ โอ้โห
มึงยิงด้วยนะ
ลูกไฟเลยนะเขาพากใช่ไหม
เออเพิ่ง ใช่เพิ่งยิงให้ซัปโปโรเสียดายอย่างเดียวซัปโปโรตอนนี้ยังไม่ชนะเก้านัดติดแต่ได้ฟอร์มของสุประโชค
สวยมาก อืมอืม
ถึงเวลาครับที่บอกว่าความมั่นใจกลับมาแล้ว
โอ้แน่นอนแน่นอน
มีตอนนั้นที่เป็นสำรองแล้วไม่ได้เล่นไม่มีชื่อกลับมาทีมชาติโดยวิจารณ์อยู่เพราะว่า
เออ เออ อืม
จังหวะฟุตบอลมันคนไม่เล่นนะพี่นะ
บ้านเราไว้วิจารณ์ดังนะ
นั่นแหละ
ชมมั่งดิชมมีแต่วิจารณ์อย่างเดียว
เออพอไปถึงเวลาพอถึงเวลาปุ๊บพอมันดีปุ๊บเงียบ
เออ
บอกข้อมูลอะไรไปก็ไม่ค่อยฟังกัน
อื
นะครับแต่เนี้ยแหละรอบนี้น่าจะดีลองดูนะครับเบียดกันยังไงคู่นี้วิธีการค่อนข้างแตกต่างกัน
ม เออดูดูดูสายตาเช็คดิมุ่งมั่น
อืม เออจ้องตานะ
เออมึงพูดอะไรผิดมาดูดิ
อืม จ้องตาเป็นมันโทษนะเช็คพี่โทษพี่ขอโทษแล้วกันน้องโทษโทษอ่าขวาครับปฐมพลกับรุ่งรัตน์
เออ อืมลุงรัฐก็ตัดในปฐมพงศ์ก็ตัดนอก
เออว่ะ
เป็นไง
ไม่แต่มันก็ตัดในเหมือนกันแหละ
ใครตัดนอกตัดทำไม
อ้าวพี่ดูปีกอ่ะอย่างนี้รุ่งรัตน์เนี่ยเป็นซ้ายซ้ายตัดใน
ปฐม ใช่
นะครับเอ่อปฐม
ปฐมพงศ์มันมันมันตัดในไม่ได้เพราะเพราะซ้ายมันบอดมันต้องไปตัดนอก
ปฐมพล เอาเหรอ
เออแต่ถ้ามันเล่นซ้ายมันตัดขวาได้
ตัดในหมดแหละ นี่จริงๆปีกซ้ายขวาตัดในหมดเลยนะ ทั้งสี่คนอันในสไตล์อ่ะถูกป่ะ ตัดในหมดเลย
โอ้แต่ดูแล้วน่าจะเป็นอื้อหือเจ้าใครเล่นดีวะเนี่ย
อืม ปีกสองข้างผ่านนะครับไม่มีประเด็นเอาศูนย์หน้า ปรเมศกับธีรศิลป์ศูนย์หน้าก็หมดแล้วนะพี่นะ
อืมใช่เพราะว่า
เพราะว่าอดิศักดิ์ไปตรงนั้นก็ยังไม่ได้แบบเปรี้ยงป้างที่เล่นที่มาเล
ใช่ใช่ใช่สุภาชัยก็เพิ่งเจ็บใช่ไหม
มีใครไหม สุภชัยเจ็บไปไง
เดี๋ยวหน้าในลีกตอนนี้โอ้โห
ก็มีคนใครอ่ะ ต้นไงธีรศักดิ์แต่ต้นมันเล่นยูยี่สิบสามไง
เอาอยู่ยี่สิบสาม ใช่
ก็จบแล้ว
อยู่ยี่สิบสามหมดเลยนะ
พอยูยี่สิบสามก็ถ้ามียศกรบุรพาอีกคนหนึ่งกูกองหน้าหมดเหมือนกันเนาะ
โอ้หมดหมดหมดไม่ได้ไม่ได้จะเอายศกรมันไปแบก
ไม่ถ้าผมรู้ว่ามันขาดแคลนผมจะไม่เลิกนะผมจะมาเส้นทางนะฟุตบอล
แต่อายุเกินดิ
ไม่ใช่ผมจะไม่ผมจะไปให้สุดนะฟุตบอลเลยไงมันจะได้ไม่ต้องมาจัดรายการตรงนี้แต่มันก็ มันก็น่าแปลกคือจัดอันนี้ก็ดังอีกก็เลยไม่รู้จะเอาอาชีพไหนดี
ทำไมอยู่เนี่ยไม่ไม่เคยชมมันบ้างเลย เวลาเวลาพี่มาเนี่ยมันชมตัวเองตลอดเลยพวกเองต้องให้กำลังใจมันหน่อยนะเวลาอยู่ด้วย
<laughs>
พี่ไม่ดูวันอาทิตย์ดูดิ
กันอะ ฮะ
วันที่เขาชมตัวเองทั้งไลฟ์แล้ว
จริงเหรอโอเคโอเค
เออไม่เราต้องอยู่กับการชื่นชมตัวเองให้เรามีความสุขจบของทีมชาติเท่านี้เลย เหมาะสมมีแค่ไม่กี่ตำแหน่งซื้อคอมเมนต์ไปแล้ว
เออ จบไปดีแล้วเพราะเดี๋ยวถ้าพูดต่อมันจะไหลเข้าไปเรื่องนู่นเรื่องนี้เลย
ใช่
อ่า
เออ